นะครับ วันที่ 10 มกราคมแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สรุปให้เร็วเลยนะครับผมเนาะ5 วัน 6 วันนะครับ วันนี้ออกวันที่ 17 นะครับ วันนี้วันที่ 10 แล้วก็น่าจะ ให้ก่อน 10 ให้ก่อนนะประมาณ 7 วันนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ไปหาซื้อสลากทันนะครับ ไม่ต้องรอนาน ก่อนจะไปดูสรุปนะครับผมก็ดูคำเตือนนิดนึงเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ แนวทางเอาไว้เพื่อตัดสินใจเลือกซื้อสลากเท่านั้นนะครับ เอามาดูสรุปกันเลยนะครับ ว่างวดนี้เลขท้าย 3 ตัวบนเลขท้าย 2 ตัวล่างของเรามันน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ใบสรุปผมก็จะหยิบยกมาจากในกลุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องไปเขียนอะไรให้มันซ้ำไปซ้ำมานะครับ ก็เอาใบเดียวกันเลยเนาะ นี่นะครับ รัฐบาลไทยวันนี้นะครับ งวดวันที่ 17 2 ตัวบนนะครับ อันนี้คือเอามาดู 2 ตัวบนก่อน ตัวเด่นมี 7 กับ 8 นี่คือเป็นตัววิ่งนะครับ 7 กับ 8 เด่นนะครับ เด่นมากนะครับ อาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งในนี้แหละ ข้างบนนี้ผมจะไม่ฟันนะครับ เดี๋ยว ไปฟันผิดนะ เดี๋ยวไปฟัน 7 เดี๋ยวไปออก 8 ฟัน 8 ออก 7 อีกดังนั้น ก็ให้ไว้ทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 7 ทั้ง 8 นะครับ ชุด 2 ตัวมี 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2 นะครับ 6 3 7 3 8 3 9 3 0 3 นี่คือ 2 ตัวบน ตรงๆนะครับ มันอาจจะกลับก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง มาดู 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนจะมี 0 7 2 0 7 3 0 8 2 0 8 3 9 7 2 9 7 3 9 8 2 9 8 3 บางท่านเอ๊ะทำไม ชุดสรุปทำไมมันดูเยอะ แท้จริงแล้วมันมีอยู่แค่ 8 คู่นะครับ มันมีอยู่แถวนี้ กับแถวนี้เท่านั้นนะครับ ไอตัวแถวที่ 3 ที่ 4 นี่ก็คือตัวกลับ นะครับ ตัวกลับ เพราะว่า หลักร้อยหลักสิบมันอาจจะสลับกันได้นะครับ สูตรวิ่งบนของเรามี 2 3 มี 7 8 มี 9 0 2 3 นี้จะอยู่ หลักหน่วย ส่วนหลักสิบ จะมี 7 8 กับ 90 นี่มันอาจจะสลับกันได้นี่นะครับ แต่หลักร้อยนี่ผมจะเน้นไว้ที่ 9 กับ 0 ก่อน ก็คือสลับกันแล้วมันจะได้ 8 คู่นะครับ นี่นะครับ หลักร้อย 90 หลักสิบ 78 หลักหน่วย 23 ก็คือจะได้ 2 แถวแรกนี้นะครับ นี่ คือตัวเต็ง ตัวนี้ก็คือตัวกลับ ตัวกลับนี่หมายถึง ผมสลับระหว่างหลักร้อยกับหลักสิบก็เอาเลข 7 8 นี่ขึ้นไปอยู่ข้างบน เอาหลักร้อย 9 กับ 0 มาไว้หลัก 10 สลับกันนะครับแต่หลักหน่วยยังอยู่คงเดิมคือ2 3มันก็จะได้792 793นี่ก็คือแถวนี้นะครับ792 793 702 703นี่นะครับ เผื่อบางท่านอาจจะงงว่าทำไมมันตัวเยอะที่จริงตัวนี้เป็นตัวตรงหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมสลับระหว่างหลักร้อยกับหลักสิบแค่นั้นเองนะครับสลับแค่2หลักเผื่อนะเผื่อหลักร้อย มันอาจจะมาออกหลักสิบหรือหลักสิบมันอาจจะไปออกหลักร้อยสองตำแหน่งนี้มันสลับกันได้นะครับ นี่สองตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบนี่มันสลับกันได้ดังนั้น มันก็ต้องเลยเป็น16ชุดตรงนะครับข้างบน เนี่ยแต่ใครมีทุนน้อยก็เอาเฉพาะ2แถวนี้ก็ได้นะครับ ตัวที่เน้นก็มี072 972 082 982นี่คือตัวเน้นนะครับก็คือ4คู่ที่ผมวงไว้เลยนะครับ72 82 73 83แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าตัวอื่นไม่เด่นนะครับ92 9 92 93 02 03นี่เด่นนะครับ แม้แต่62 63เพราะว่าหลัก10นี่ผมสลับลงมาเห็นไหมครับมันจะมี9กับ0อาจจะมาอยู่หลัก10แทนดังนั้น92 93 02 03ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับประมาทไม่ได้เหมือนกันเพื่อ78นี่มันกระโดดไปออกหลักร้อยแทนนี่ก็จะยุ่งนะครับ นี่78บางครั้งมันออกหลักร้อยได้นะครับเพราะหลักร้อยของเรามันมี นี่เห็นไหมครับหลักร้อย ร้อยบน7890แต่ผมไปชอบ9กับ0แต่ก็ประมาท78ไม่ได้ไงนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องสลับ ระหว่างหลัก10หลักร้อยไว้หน่อยกันพลาดนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ16ชุดนะครับผมดีกว่า27ชุดนะครับ มีแค่16ชุดเนาะเอามาดูเลขท้าย2ตัวล่างนะครับเลขท้าย2ตัวล่าง งวดนี้ฟันให้ตัวเดียวนะครับ ฟันให้ตัวเดียวเลยนะครับคือเลข6นะครับ เลข6ล่างนะครับตัววิ่งก็คือ4 6สูตรวิ่งก็คือ4 5 6นะครับสูตรเก่า4 5 6สูตรเก่าก็เน้น4กับ6แต่ฟันไว้เลข6นะครับผมชอบเลข6นะงวดนี้ อันนี้จะเป็นทั้งหมด15คู่นะครับ15คู่ข้างบน15คู่ข้างล่างนะ ที่จริงมันก็มีอยู่9คู่เองนะครับ นี่ มันจะมีสูตร4 5 6กับ7 8 9นะครับ มันจับแล้วมันจะได้ทั้งหมด9คู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีเน้นถ้ามี6ก็จะมี6 7 6 8 6 9นะครับมีอยู่3ตัวนะถ้ามี6 6 7 6 8 6 9แต่ผมก็กันพลาดไว้นะครับผมก็จะจับ หลักหน่วยที่มี5ตัวเลยเนาะ หลักหน่วยที่มันมี5ตัวนะครับ มันจะมี นี่7 8 9 0 1 นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับ 78901 ดังนั้นจากที่เป็น 789นี่ผมก็จะเพิ่ม 01 เข้ามานะครับเพิ่ม 01 เข้ามากันพลาดอีกนะครับ มันก็เลยกลายเป็น15 คู่เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมันก็เลยกลายเป็น15 คู่อย่างที่เห็น เนาะแท้จริงมันจะมีแค่9นั่นแหละนะครับแต่ก็เน้นไว้ที่เลข6เน้นไว้ที่เลข6นะครับ มีโอกาสมาสูงนะครับถ้า6ไม่มา4มานะครับหรือมันอาจจะมาพร้อมกันเลยก็ได้นะไม่แน่นะ ปี 2564แหม4664มันก็ น่าจะเป็นเลขขายดีอีกเลขหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นอีกเลขหนึ่งที่ขายดีที่หลายๆท่านก็อาจจะซื้อติดไว้ เนาะเลขปีใหม่ เลขวิ่งเงินล้านนะครับงวดนี้ บอกเลย เลข6นะครับ เลข6นะครับเลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ ก็ให้ไว้บนล่างนะให้ไว้บนล่างแต่ผมก็ชอบข้างล่างนั่นแหละนะครับเพราะว่า ข้างบนนี่ถ้ามีก็น่าจะมีติดแค่62 62กับ63ถ้ามี6นะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไว้ข้างล่างนะครับเลข6นี่6ล่าง จะมาหรือเปล่าเดี๋ยววันที่17ก็จะทราบผลพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าสลากมันจะออกตัวไหนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะคาดการณ์ให้แม่นยำมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับผมสูตรมันก็มีเยอะเนาะ ไม่รู้มันจะออกสูตรไหนเหมือนกัน ก็หวังว่าที่สรุปไว้มันจะตรงกับรางวัลที่ออกก็แล้วกันเนาะนี่เน้นไว้68 69 60 61แหมสวยมากนะครับเลขสวยมาก เพราะว่าสูตรวิ่งล่างสูตรเก่าก็มี901เหมือนกันนะครับมี901เหมือนกันดังนั้นก็เลยประมาท0กับ1ไม่ได้ <laughs> นะครับประมาท0กับ1ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า อันนี้สูตรตัวรูดบนล่าง นะครับตัวรูดบนล่าง ได้1กับ2ก็มีโอกาสมาได้บนล่างเช่นกันนะครับ เลข2นี่สังเกตได้ผม จะเน้นข้างบนนะครับ72 82น่าจะเป็นตัวเด่นเด่นกว่า3นะครับเลข2นี่เด่นกว่า3บอกไว้เลย นี่เลข2เด่นกว่าเลข3ตัวที่วง3ตัวนี้ผมจะวงแต่เลข2ทั้งนั้นไม่มีวงเลข3นะครับ เห็นไหมครับผมจะเน้นท้ายจะเป็นเลข2ดังนั้น2น่าจะเด่นบนนะครับ2น่าจะเด่นบน อ้าวก็น่าจะ พอแค่นี้นะครับสรุปก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่สลากออกใครชอบเลขไหนก็ลองหาซื้อสลากเอาไว้ลุ้นก็แล้วกันนะครับเผื่อไม่แน่เนาะ มันอาจจะ ตรงกับรางวัลที่ออกก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าวิธีการคำนวณนะผมใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ แม้แต่หวยหุ้นหวยลาวหวยฮานอย วิธีการคำนวณใช้แบบเดียวกันหมดดังนั้น ย่อมมีโอกาสที่จะเข้านะครับย่อมมีโอกาสที่จะเข้า นะครับฮานอยยังแตกนะครับพูดนี่พูดไปพูดมาในวกไปฮานอยสักหน่อย ฮานอยยังแตกนะ <laughs> ครับผมเนี่ยหวยไทยมันจะไม่แตกมันก็ จะเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องย่อมมีสิทธิ์เหมือนกันเพราะวิธีคิดเหมือนกันนะครับ ฮานอยยังแตกเมื่อวานนี้ใครอยู่ ในกลุ่มนะโอ้โหนะครับโชคดี <laughs> หลายคนบอกโชคดีแตกตรงนะครับ พูดนี้ไม่ได้โม้นะครับพูดนี้ไม่ได้โม้แตกจริงนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษโอ้โหนะครับ อุตส่าห์ลุ้นข้างล่างมันไปออกข้างบน แตกข้างบนซะอย่างนั้น นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ฮานอยพิเศษเมื่อวานนะครับวันที่9เน้นข้างบน89นะครับ ฟัน9นี่ตัวฟันยังไม่มาเลยนะครับ <laughs> ชอบ9แต่9ไม่มามา8นะครับ ออก0นี่085 03 085 03ข้างบนให้8กับ9เน้น84 85นะครับ เน้น84 85 94 95 85นี่เข้าตรงเห็นไหมครับ85นี่ตรงๆนะครับ ตรงๆมันยังไม่พอนะครับไปเข้า3ตัวอีกนะครับ นี่เห็น085ไหมครับ085นี่เมื่อวานนี้แตกตรง ใครซื้อ โชคดีนะครับ085นี่แตกตรง นี่ผมถึงบอกว่า วิธีการคิดแบบเดียวกันนะครับดังนั้นย่อมมีโอกาสที่จะเข้านะครับนี่085ฮานอยพิเศษนี่ก็ถือว่าดีนะวันปกติก็เข้าล่างมา2วัน นะครับวันนี้อุตส่าห์ว่าจะลุ้นล่างไปแตกข้างบน นี่ผมจะให้ดูสถิติ เก่านี่ย้อนไปวัน อันนี้วันที่7นะย้อนไปวันที่7นี่นะครับ31ข้างล่าง แตกตรงนะครับ31ในตัววิ่งตัวเจาะเข้าตรง อันนี้คือฮานอยพิเศษนะครับ พอถัดมาวันที่8ใช่ไหมครับนี่วันที่8ฮานอยพิเศษข้างล่าง06สูตรมัน012แต่ว่าฟันตัววิ่งผิดมันออกเลข0นี้นะครับ แต่ตัวเจาะนั้นไม่พลาดนะครับนี่ตัวเจาะมันออกตัวที่ไม่เน้น06นี่06เข้าตัวตรงนะครับออก06นะครับผมก็เลยย้อนให้ดูว่ามันเข้าจริงนะไม่ได้โม้นะ พอถัดมาวันที่9มันก็มาแตก3ตัวบนใช่ไหมครับเนี่ยพอถัดมาวันที่9เมื่อวานนี้ ก็มาแตก2ตัวบน3ตัวบนเนอ เอาให้ดู ไหนๆก็พูดบกมาฮานอย ส่วนฮานอยปกติก็ไม่ได้ย่อย สองตัวล่างก็เข้าดีนะ นี่วันที่7อันนี้วันที่7นี่วันที่7เข้าล่าง อันนี้วันที่7นี่เข้าบนนะครับ54 54เข้าบนนี่ตัววิ่งเกือบแตกนะ3ตัวก็เกือบแตก254 154เข้า54บน ถัดมาวันที่8ฮานอยปกติ มาเข้าข้างล่าง27นี่ก็เข้าตรงใช่ไหมครับ27นี่เยอะนะครับ มันก็ได้ลุ้นทุกวันนะครับ เผื่อคนที่ชอบแนวทางแบบนี้เนาะ ก็เข้ามาได้เลยที่ไลน์กลุ่มผม แม้แต่คนที่ชอบรัฐบาลลาวนะโอ้พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเนาะเราจะได้ลุ้นรัฐบาลลาวอีก พรุ่งนี้วันจันทร์ ลาวพัฒนานะครับจะได้ลุ้นอีกวันตามสูตรเก่าสูตรนี้เลยนะครับ ตามสูตรเก่าสูตรนี้เลยของเราเข้าโต๊ดเนาะงวด วันพฤหัสที่ผ่านมานี่เข้าโต๊ดนะครับ ก็เกือบเข้าข้างบนตัวกลับ เดี๋ยววันพฤหัสนี้ เข้าล่างแค่ เลข5เนาะ พรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันใหม่ น่าจะ โอเคแค่นี้บกไป หวยอื่นเยอะนะครับ คนที่ชอบแนวทางก็เข้ามาได้เนาะที่ไลน์กลุ่มผมนี่ แอดมาเลยฮานอย888นะครับ กลุ่ม หวยหุ้น หวยลาว ฮานอยอยู่ในนี้ครบหมดนะครับแม้แต่หุ้นอื่นนี่มีทุกอย่างนะสูตรมีให้ดูหมด ใครที่ชอบสูตรหวยลาวก็เข้ามาได้เนาะมีให้ดูเลยนะครับ หวยลาว หวยหุ้นต่างๆเข้าฟรีนะครับตรงนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแอดมาแล้วก็บอกเลยว่าเข้ากลุ่มนะครับก็ได้เข้าเลย ส่วนที่เหลือใคร จะรอลุ้นรัฐบาลไทยก็รอลุ้นเนาะในวันที่17ก็แล้วกันนะครับนี่ เห็นแบบนี้ก็อย่าไปประมาทมันนะครับ <laughs> บางครั้งบางท่านบอกโอ้ยเลขไม่สวยไม่ชอบเลยนะครับมันอาจจะออกได้นะครับบอกเลยวิธีการคำนวณเนี่ยเหมือนกันหมดผมใช้หลักการจาก ฮานอยหรือหวยลาวอะไรนะครับ เหมือนกันหมดก็ย่อมมีโอกาสเข้าเช่นกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะตรงไหนที่ เป็นแนวทางที่ดีมีประโยชน์ผมก็มาลงให้ดูเนาะไม่ได้ปิดบังไม่ได้ปิดกั้นอะไร ในกลุ่มให้ตัวไหนในช่องให้ตัวนั้นตัวเดียวกันนะครับแม้แต่เลขวิ่งเงินล้านก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ใครคนไหนที่เข้ามาติดตามช่องผมผมก็บอกหมด <laughs> นะครับบอกหมด ถ้าโชคดี เรางวดนี้อาจจะมีโชคร่วมกันก็น่าจะถูกด้วยกันเนาะ ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> เพราะว่าคิดไปตามสูตรนะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะสรุปให้เรียบร้อยนะครับก่อนหวยออกนี่ 6-7 วันเลยนะครับไม่ต้องไปรอนาน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณที่ยังติดตามรับชมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนดีๆน่าสนใจผมก็จะลงให้ทีหลังนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ